เจมี่ คาราเกอร์ และเธียรี อองรีสองนักวิจารณ์จาก Sky Sports เห็นตรงกันอาร์เซนอลยังขาดกองหน้า และพลาดโอกาสสำคัญที่จะเสริมทัพเพื่อลุ้นแชมป์เจมี่ คาราเกอร์ อดีตกองหลังลิเวอร์พูลแสดงความเห็นตรงกับเธียรี่ อองรีว่าอาร์เซนอลอาจพลาดโอกาสสำคัญในการเสริมกองหน้าตัวเป้า แม้ว่าจะถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้าถึงหนึ่ง ก็ตาม แม้ว่าปืนใหญ่จะโชว์ฟอร์มร้อนแรงและเก็บชัยชนะเหนือแชมป์เก่าได้อย่างขาดลอย แต่คาราเกอร์ยังมองว่าทีมของมิเกล อาร์เตตา ขาดกองหน้าระดับท็อปที่จะช่วยให้พวกเขาเป็นผู้ท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่อองรีพูดหลังเกม อาร์เซนอลชนะอย่างขาดลอย คนจะเลิกพูดถึงเรื่องการเสริมกองหน้า แต่เขายังคิดว่าพวกเขาต้องการกองหน้าอยู่ดี คาราเกอร์กล่าวผ่าน Sky Sports เขายังชี้ให้เห็นว่าไคฮาแวร์ทำได้ดีในเกมเจอแมนซิตี้ โดยเฉพาะในครึ่งหลัง แต่ในเกมที่อาร์เซนอลเป็นฝ่ายคุมเกมและต้องเจาะแนวรับที่เหนียวแน่น กองหน้าตัวเป้าคุณภาพสูงจะเป็นกุญแจสำคัญ ด้านอองรีเองก็เคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า แม้ทีมจะทำผลงานยอดเยี่ยม แต่แฟนบอลอาร์เซนอลก็ไม่ควรหยุดเรียกร้องให้สโมสรดึงกองหน้าตัวใหม่เข้ามา